สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวภาระให้กับทุกคนนะครับ ไม่ใช่สิ รีวิว Wuzhi Audio App นะครับผม ตัวนี้เป็นแอปที่อยู่บน Android นะครับ เป็นแอปของตัว Wuzhi นะครับผม ชื่อว่า Wuzhi Audio App นะครับผม ซึ่งจะเป็นแอปที่เอาไว้ปรับ อี คิว ปรับซอสเพลง หรือว่าเลือกเล่นเพลงที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์สำหรับตัวพวก แซด เค เอ เอส สองหนึ่ง หรือว่าตัวตัวนี้ครับ ตัว แซด เค แอล ที สองหนึ่ง ครับผม ก็คือตัวรุ่นใหม่ๆของ Wuzhi นะครับ เขาจะสามารถต่อเชื่อมต่อกับไอแอปพลิเคชันบนแอปได้นะครับ เหมือนพวกตระกูล เอ็กซ์ วาย เลยนะครับผม ซึ่งตระกูล เอ็กซ์ วาย เนี่ยเขาทำได้มานานแล้วครับไอตัว Wuzhi รุ่นหลังๆนี่เพิ่งเข้ามาทำ ก็เลยได้ลองแอปครับผม ผมก็เพิ่งหาลิงก์เจอด้วยครับ ก็ไปเจอลิงก์ ที่อยู่ในร้าน AliExpress ครับ ที่เขาขายกัน แล้วก็มีท่านผู้ชมครับ ส่งให้ตามคอมเมนต์ด้านล่างครับผม โอเค ซึ่งจริงๆ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้รีวิวแล้วนะครับผม วันนี้ต้องขอบคุณท่านที่มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ผมโพสต์ลิงก์ด้วยนะครับผม คือแอปเนี่ยมันจะมีปัญหาครับ คือไม่สามารถเข้าแอปได้ ต้องปรับเปลี่ยนตั้งค่าอะไรนิดหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ มาสอนกันเลยครับผมว่าการใช้งานเริ่มต้นตั้งแต่โหลดแอปมาติดตั้งแอป แล้วก็ใช้งานแอปหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ถ้ามันไม่ยุ่งยากกันนี้ผมไม่ได้สอนถึงถึงขั้นตอนลงนะครับผม อันดับแรกนะครับผมให้สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับผม หรือว่าท่านใดสะดวกก็กดตามลิงก์ด้านล่างที่อยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ตัว คิว อาร์ Code ก็จะเป็นตัว แอปที่อยู่ในลิงก์เดียวกันแหละครับผม อันนี้ผม generate ขึ้นมาให้ทุกท่านสแกนง่ายๆครับผม โอเคตามนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code นะครับผม หรือว่ากดลิงก์เข้าไปนี่ มันก็จะเป็นลิงก์หน้าตา อ่า ยู อาร์ แอล ประมาณนี้นะครับผม นี่ โอเค ให้เรากดลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ เอ พี เค มานะครับผม ตัวนี้มันจะไม่มีอยู่ใน store นะครับผม เป็นไฟล์ที่เอาไว้ โหลดแยกเองต่างหากครับ เป็นไฟล์ เอ พี เค นี่ มันจะให้ดาวน์โหลด มันจะชื่อว่า Wuzhi Audio วี หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้ว มันก็เลยมีวงเล็บหนึ่งห้อยตาม ให้เรากดดาวน์โหลดไปเลยครับผม ตัวมือถือเราก็จะเตือนด้วยนะครับผมว่าเป็นไฟล์อาจเป็นไฟล์อันตรายนะครับผม แต่ว่าก็ไม่ต้องอะไรมากครับผม เพราะว่ามันเป็นไฟล์แบบไฟล์ที่โหลดแยกนอกโหลดแยกนอก store นะครับ เขาก็เลยต้องแจ้งขึ้นมา อันนี้ผมก็กดดาวน์โหลดต่อไปเลยครับผม โอเค พอดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับผม นี่ เดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดก่อน นี่เป็นไฟล์เก่าที่ผมดาวน์โหลดมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลงตัวใหม่ให้ดูเลยครับผม ไฟล์มันจะขนาดราวๆ สามสิบห้าจุดเก้าสี่ เมกะไบต์นะครับ โอเค เดี๋ยวรอดาวน์โหลดสักครู่ ครับผม อันนี้ผมทดสอบลองลงแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็นพวกตระกูล เอ็ก วาย นะครับผมก็สามารถโหลดได้ใน store เลยนะครับ แต่ว่าตัว Wuzhi เอ่อเขายังไม่ได้อัปอัปเดตขึ้น store นะครับผมเขาก็เลยให้โหลดแยก ในลิงก์ข้างล่างของเขาเลย ซึ่งลิงก์เขาก็หายากมากครับผม อันนี้ต้องบอกตามตรงเลยคือปกติพวกตระกูล เอ็ก วาย นะครับเขาก็จะแถมตัวนามบัตร คิว อาร์ Code มาให้ในกล่องที่เราซื้อตัวแอมจิ๋วมาเลย แต่ว่าตัว Wuzhi ไม่แถมอะไรมาเลยครับผมร้านใน Lazada เขาก็ไม่บอกลิงก์ด้วย ผมต้อง ไปขุดนั่งเสาะแสวงหาครับผม ประมาณนี้แหละ โอเค เสร็จพอดีครับผมจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นยาวๆเลยนะครับผมผมจะทำให้ดูอย่างละเอียดเลย เพราะว่ามันมีขั้นตอนนิดนึงครับผมในการติดตั้งแอปพลิเคชัน ครับ โอเค พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะเป็นไฟล์ เอ พี เค นะครับผมนี่ไฟล์นี้ ให้กดติดตั้งได้เลยครับ นี่ ก็ Android เขาก็จะมีการเตือนนิดหน่อยครับผมเพราะว่ามันเป็นไฟล์ เอ พี เค หรือว่าไฟล์ติดตั้งโปรแกรมที่โหลดจากนอก store เราก็กดติดตั้งไปเลยครับผม โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มือถือเครื่องนี้มันค่อนข้างที่จะช้าครับผม โอเค พอติดตั้งเสร็จแล้วลองเปิดดูนะครับผม มันจะมีปัญหาตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นภาษาจีนขึ้นมาบอกครับผม ตัวภาษาจีนตัวนี้ผมลองแปลแล้วครับ เขาก็จะบอกว่า แอปพลิเคชันทำงานผิดปกติแล้วแล้วแล้วก็บอกว่ากำลังจะปิดนะ ประมาณนี้แหละครับผม ซึ่งผมตอนแรกผมลองดูผมเจอปัญหาตรงนี้แหละครับ ผมก็เลยไม่ได้รีวิวสักที แล้วทีนี้มีท่านหนึ่งมาคอมเมนต์บอกด้านล่างโพสต์ที่ผมแสดงลิงก์นะครับ เขาก็บอกว่าให้ลองเปลี่ยนภาษาของเครื่องเป็นภาษาจีนก่อน ถึงจะใช้อ่าแล้วก็เข้าแอปไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ออกมาแล้วก็เปลี่ยนกลับเป็นภาษาอะไรก็ได้ครับผมแล้วก็เข้าใหม่มันถึงจะได้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเคลียร์แอปไปก่อน อ่ะ โอเค ทีนี้ครับ คือผมจะเข้าไปเปลี่ยนภาษาของแอปก่อนนะครับผมเอ้ยเปลี่ยนภาษาของเครื่องก่อน ให้เราเข้ามาตั้งค่านะครับผมแต่ละเครื่องมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็หาตัวที่เขาบอกว่า เปลี่ยนภาษานะครับผมอันนี้เครื่องผมมันจะเป็นภาษาและภูมิภาคก็กดเข้าไปเลยครับผม นี่ให้เปลี่ยนตรงภาษานะครับผม ผมก็จะเลือกเป็นจีนประยุกต์ก็แล้วกันครับผมเลือกอะไรอ่าเลือกจีน จีนจีนดั้งเดิมก็น่าจะได้นะแต่เอาผมเอาจีนประยุกต์ก็แล้วกันมันชื่อมันน่าจะใหม่ดีครับ โอเคผมเลือกเป็นจีนประยุกต์นะครับแล้วก็กด เสร็จแล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นจีนประยุกต์อ่อประยุกต์ โอเคอันนี้คือเปลี่ยนเป็นภาษาจีนแล้วนะครับผม ผมก็จะกลับไปหน้าแรกเพื่อเข้าแอปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเครื่องกำลัง เปลี่ยนภาษาให้อยู่อาจจะช้านิดนึงครับผม โอเคเดี๋ยวรอสักครู่ เครื่องก็จะทำการแบบเช็คต่างๆครับผมตอนเปลี่ยนภาษาก็รอนิดนึงครับผมไม่นานไม่นาน ตัวนี้ตัว เอ เอส สองหนึ่ง นะครับผมก็ standby ทิ้งไว้นะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ต่ออะไรนะครับถ้าต่อบลูทูธปุ๊บมันจะทำการ พัดลมมันจะทำการหมุนเลยครับโอเคนี่เปลี่ยนเสร็จแล้วอันนี้เป็นภาษาจีน นี่เห็นได้ว่าเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับผม นี่เราก็จะได้แอปมานะครับ Wuzhi Audio นะครับนี่ตัวนี้ ให้เรากดเข้าไปเลยครับผม ปึ๊บ นี่ครับเขาก็จะแจ้งมาครับเป็นภาษาจีนครับ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ครับอ่ะผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันน่าจะเป็นพวกเงื่อนไขข้อตกลงอ่า policy ที่เขาให้เรายอมรับนะครับผมนี่ปกติเขาก็จะทำตัวปุ่มยอมรับไว้ข้างบนสุดอยู่แล้วนะครับผมผมก็เดาน่าจะเป็นปุ่มนี้แหละ ประมาณนี้ ส่วนต่อมาอันนี้ก็จะเป็นพวกอนุญาตการเข้าถึงไฟล์นะครับผมกดตัวบนก็จะเป็นการยอมรับนะครับ อันนี้ก็ยอมรับการเข้าถึงตำแหน่งครับผมนี่เป็นรูป จี พี เอส อันนี้เป็นยอมรับการโทรนะครับผม ผมก็อนุญาตหมดเลย ตัวนี้น่าจะเป็นข้อความแจ้งอัปเดตมั้งครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอ่านไม่ออกเหมือนกันผมก็จะกดปุ่มแดงๆนี่แหละ ผมเดา อ๋อตัวนี้เป็น <coughs> อนุญาตให้ อ่าแอปตัวนี้มันครอบทับแอปตัวอื่นได้ครับผม เห็นไหมครับอย่างเช่นในตัว Facebook Messenger นะครับคือมันจะเป็น bubble ขึ้นมาคือเป็นกลมๆขึ้นมามันจะครอบทับแอปอื่นได้นะครับผมอันนี้เราก็ต้องไปอนุญาตให้ตัว Wuzhi Audio ด้วยนะครับ เพื่อให้มันครอบทับแอปตัวอื่นได้นะครับผม ถ้าเรากดอนุมัติแล้วก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้แหละแล้วเราก็กดกลับเลยครับ ประมาณนี้ นี่ครับเขาก็จะขึ้น ปุ๊บพอมาปุ๊บเขาก็จะบอกว่าให้อัปเดตก่อนก่อนนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเวอร์ชั่นเก่าเนาะ มันจะพวกมีเวอร์ชั่นใหม่มาครับมันจะอัปเดต น่าจะเป็นฟีเจอร์มั้งครับผมก็คือคุณลักษณะใหม่ๆเนาะที่มันอัปเดตเข้ามาแล้วก็จะ adapt ก็คือปรับความเข้ากันได้กับตัว Product ชิ้นใหม่นะครับผมก็กดปุ่มสีแดงไปเลยครับ แล้วก็รอมันอัปเดตสักครู่ครับไฟล์อัปเดตไม่เยอะมากราวๆห้าเมกเองครับแต่ว่ามันที่มันดาวน์โหลดช้าเพราะว่าเซิร์ฟมันอยู่ที่จีนครับผม นั่นแหละต้องรอนานสักเล็กน้อยครับในขั้นตอนการดาวน์โหลด ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวปล่อยให้มันดาวน์โหลดสักครู่ครับผม
A few moments later.
โอเคนะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับอีกนิดเดียวครับผมห้าเมกโหลดยังกับจิกหนึ่งเลยครับโหลดนานมากอันนี้ผมต่อ Wi-Fi โหลดด้วยนะครับเนี่ย โอ้โหนานจริงครับอันนี้เซิร์ฟอยู่ที่จีน โอเคพอดาวน์โหลดปั๊บปุ๊บก็รอตัวแอปอัปเดตนะครับผมคือทำการติดตั้ง patch ที่ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ก่อน รอสักครู่นี่ ประมาณนี้ โอเคแต่อันนี้คือติดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหน้าตาตอนอัปเดตมันจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาบ้านๆก็จะเป็นแบบนี้ให้เราปิดแอปก่อนครับผมเคลียร์แอปแล้วเข้าใหม่ก่อนนี่ ปิดแอปไปเลยนะครับผมแล้วทีนี้ให้เราเข้าไปตั้งค่าภาษาเหมือนเดิมครับเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยก็ได้ครับผมหรือจะเป็นภาษาอะไรก็ได้ อย่างที่ทุกคนต้องการครับ นี้ตัวของผมมันจะอยู่ตรงไหนเนาะถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะนี่ น่าจะอยู่แถวๆอ่านี่ตรงนี้แหละครับเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยคืนเนาะ ภาษาอังกฤษยังพอว่าครับเจอภาษาจีนเข้าไปนี่ไปไม่เป็นจริงๆครับ โอเคเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยเดี๋ยวรอเครื่องเขา ปรับภาษาก่อนสักครู่ครับผม โอเคครับปรับมาเป็นภาษาไทยเรียบร้อย ให้เราทำการเข้าตัว Wuzhi Audio App อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ ก็จะมีโลโก้บ่งบอกชัดเจนครับ เปิดเข้ามาปุ๊บก็ถามอีกแล้วครับว่าอัปเดตอีกแล้ว <laughs> อัป <laughs> ก็ต้องรอสักครู่อีกครับผม
A few moments later.
โอเคครับผมใกล้เสร็จแล้วครับผมอีกนิดเดียว โอ้โห รอนานจริงๆครับ patch รอบที่สอง โอเคนี่ครับ พออัปเดตอัปเกรดเสร็จปุ๊บนี่เขาก็จะขึ้น Wuzhi Audio App ให้เชื่อมต่อนะครับ ไอตัว Wuzhi Audio App นี้มันก็คือตัวของนี่ครับ บลูทูธของตัว แซด เค เอ เอส สอง หนึ่ง นะครับผม ก็ให้เรากดเชื่อมต่อไปเลยก็ได้ครับ หรือว่าหาอุปกรณ์ใหม่ก็ได้นี่ กดตรงอุปกรณ์ครับอ่ะโอ้นี่นี่เพิ่มอุปกรณ์ข้างบน เดี๋ยวเขาจะขึ้นขึ้นมานะครับผมอ่ะทำไมมันไม่ขึ้นฮะอ๋อมาแล้ว โอเค พอกดเชื่อมต่อปุ๊บก็รอสักครู่ครับผม เดี๋ยวให้มันเชื่อมต่อกันก่อน นี่ พอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บพัดลมตัว เอ เอส สอง หนึ่ง หมุนเลยนะครับ นี่เขาก็จะบอกว่าตัวที่กำลังใช้งานอยู่นะครับ คือ using อยู่ก็คือตัว Wuzhi Audio App ตัวนี้ผมน่าเขาน่าจะทำให้มันเป็นชื่อรุ่นนะครับ ให้มันเป็นชื่อรุ่นแบบ แซด เค เอ เอส สอง หนึ่ง อะไรก็ได้นะ อันนี้มาชื่อรุ่นดู Wuzhi Audio App <laughs> โอเค แล้วเราก็กดเข้าไปเลยครับผม นี่เราก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับ ว่าจะให้มันเป็นชื่ออะไรนะครับผม เราก็ทำการเปลี่ยนเข้าไปแล้วก็ restart แต่มันต้อง restart นะครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนให้ดู อันนี้ก็รหัสผ่านบลูทูธก็เปลี่ยนได้ครับ แต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ เราไม่ได้เอาไปเข้าความปลอดภัยอะไรอยู่แล้วครับผม นี่การทดสอบก็ยืนยันสำเร็จ อันนี้น่าจะ อ๋อ เปลี่ยนละ เปลี่ยนตัวนี่ครับ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนรหัสผ่านแล้วน่าจะต้องกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ต่อมานะครับผมตัวเสียงปี๊บ เสียงปี๊บก็คือเสียง เสียงในการเชื่อมต่อบลูทูธของเครื่องนะครับ เดี๋ยวฟังดูผมจะเร่งเสียงให้ดู นี่ครับ มันจะเสียงประมาณนี้ ผมขอเร่งตัว Wuzhi volume Wuzhi ก่อน โอ้ดังประมาณนี้แหละครับผม มันจะดังติ๊ดิงติ๊ดิง โอ้โห ปรับได้เรื่องแบบเล็กๆน้อยๆมากครับ ตัว เอ็กซ์ วาย ผมก็ยังไม่เห็นปรับขนาดนี้เลยนะ นี่ นี่ตัวปรับเสียงให้มันมีเสียงปิ๊บไหม ถ้าไม่มีก็ปิดไปครับ ถ้ามีก็เปิดไว้ รหัสผ่านบลูทูธ ถ้าอยากเปิดก็ปิดไว้ครับโอ้ถ้าอยากเปิดก็เปิด ถ้าไม่อยากเปิดก็ปิดครับผม อันนี้ Shake and Cut the song อันนี้น่าจะเขย่า เขย่าให้แล้วเขย่าแล้วเสียงน่าจะปิดนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูการใช้งานกันเลยครับผม กดตรงบ้านนะครับ หรือว่ามันน่าจะชื่อว่า Home เลยครับ แต่ว่าอันนี้เป็นภาษาไทยนะครับ มันก็เลยเสียงเพี้ยนบ้าง เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟังครับผม อันนี้เป็นเพลงที่อยู่ในเครื่องมือถือผมนะครับ อาจจะเปิดในตัว YouTube ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องสลับไปมา YouTube เสียงมันก็จะปิดครับผม คือเราเปิดพร้อมกัน สองแอปไม่ได้ครับผม เราต้องเลือกเปิดอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าเราเปิด YouTube ไว้เครื่องนึงแล้วเอาตัวนี้เป็นรีโมทเอาไว้ปรับแต่ง อี คิว ก็ทำไม่ได้นะครับผม ตัวของ Wuzhi ไม่สามารถทำเปิดแบบขนานไปด้วยกันได้ ไม่สามารถเปิดแบบ parallel ไปด้วยกันได้นะครับ คือเราถ้าเชื่อมต่อเครื่องนึงก็ต้องเชื่อมต่อเครื่องเดียวนะครับ ไม่เหมือนกับตัวพวกตระกูล เอ็กซ์ วาย ตระกูล เอ็กซ์ วาย นี้ทำดีมากครับ เครื่องนึงเชื่อมต่อเพื่อปรับ อี คิว เปลี่ยนการเล่นเพลงอย่างเงี้ยนะครับ เปิดเสียงลดเสียงได้ แต่ว่าตัวของ Wuzhi ไม่สามารถทำได้นะครับผม คือต่อเครื่องเดียวก็อยู่ในเครื่องเดียวเลยครับ อันนี้ผมจะ เปิดเพลงให้ฟังนะครับผม นี่ ประมาณนี้ครับ ต้องขออภัยเสียงดังไปนิดนึงเมื่อกี้ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเพลงที่อยู่ในเครื่องนะครับผม เราก็สามารถปรับโหมดได้นะครับ อันนี้เป็นปรับโหมด สำหรับการเล่นเพลงนะครับ เล่นวน เล่นสุ่ม เล่นวนรอบนึง อันนี้น่าจะไปข้างหน้ารอบเดียวนะครับ ผมเดานะ อันนี้ก็ เปิด ไปข้างหน้าถอยหลังครับ Play Pause แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรายการเพลง ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ไม่สามารถ ปรับเร่ง volume ในตัวแอปได้นะครับ เราต้องมากดกับตัวมือถือเองนะครับ เพราะว่าเราต่อบลูทูธอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นพวก เอ็กซ์ วาย นะครับ เราสามารถเลื่อนในแอปของตัวเขาเองได้เลยนะครับผม เพราะว่าปุ่ม เอ็กซ์ วาย มันแบบเป็นปุ่มที่แบบไม่มี ไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับผม คือเราหมุนไปยังไงมันก็หมุนไปเรื่อยๆครับ คือมันไม่มีแบบตัวล็อกไว้นะครับ มันเป็น volume แบบหมุนอิสระเลยครับผม มันก็เลยทำได้ แต่ว่าตัว แซด เค มันเป็น volume ที่ไม่อ่าอิสระครับ คือมันจะหมุนไปสุดที่ ราวๆสักอ่าตรงข้างล่างหน่อยๆครับ มันก็จะหยุดแล้วประมาณนี้ ต่อมานะครับผม ตัวเนี้ย ไอตัวที่ขึ้นว่า normal มันจะเป็น อี คิว นะครับผม ถ้าผมเปิดอย่างเงี้ย มันจะเป็นการใช้งาน อี คิว เดี๋ยวผมเปิด อี คิว ให้ดูครับ กดตรงรูป equalizer เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผง อี คิว ครับ ปรับได้ แล้วก็ทั้งหมดก็ประมาณ ห้า ย่านประมาณนี้ สามสิบเอ็ด หกสิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย นะครับผม ประมาณ อ่า นี่ โอ้ มันมีต่อ มันมีต่อ ปรับได้กี่ย่านเนาะ สามสิบเอ็ด หกสิบสาม ร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน สี่พัน แปดพัน อ่า สิบ สิบหก เค นี่ก็ หมื่นหกพัน อ่า ปรับเสียงแหลม เราก็สามารถปรับได้เลยนะครับผม Equalizer ตามนี้เลย ก็บวกลบ แปด เดซิเบลครับ หรือว่าเราอยากปรับ ให้ อ่า อยากเราอยากใช้ตัว อ่า เป็น preset ของตัวแอปก็มีนะครับผมก็จะมี Rock Popular Classical Jazz Country อันนี้ User ปรับเอง เดี๋ยวดู Normal นี่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ Normal ก็จะเป็นแบบแฟลตไปเลยนะครับผมราบเรียบ หรือว่าถ้าเราเป็นล็อก นี่ครับ ล็อกลูกคลื่นก็จะเป็นอย่างตัวข้างล่างนี้นะครับผม เราก็ปรับเล่นได้ครับ ตัวลูกคลื่นที่อยู่ข้างล่างนี้ก็จะสั่นตามขยับตามตัวที่เราปรับด้วยนะครับ นี่ดูนะ ผมดึงขึ้นดึงลง เอ่ออันนี้ถือว่าทำ อ่า user interface หรือว่ากราฟิกตรงนี้ค่อนข้างที่จะโอเคดีนะครับผม ปุ่มตัวปรับก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ดีครับ อันนี้ผมชอบ อันนี้อ่ะลองล็อก ผมเร่งเร่งเสียงขึ้นให้ฟังนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูตามไปก่อนนะครับผมเพลงอาจจะดังนิดนึง อันนี้ล็อก อันนี้ Popular เพลงจบซะงั้น อ่า Popular อันนี้ Classical ดูตามเส้นกราฟได้นะครับผม อันนี้ Jazz อันนี้ Country อันนี้ก็ User ครับ ปรับเองตามความสะดวกความความต้องการเลย โอเค เดี๋ยวผมขอลดเสียงเพลงก่อน ประมาณนี้ครับผมในส่วนของ Equalizer ครับ เราก็เลือกเปิดปิดได้ครับ ถ้านี่ก็ปิด หรือว่าเปิดได้ครับผมจากตรงนี้เลย ต่อมานะครับ อันนี้การตั้งค่าก็จะไปหน้าเมื่อกี้ที่ผมให้ดูตอนแรกครับ โอเค ต่อมานะครับผมข้างล่างก็จะเป็นโหมดการเล่นครับ ก็จะมี Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี Drive อ่า Sound Card Sound Card นี่น่าจะเป็น เอส ดี Card นะ ถ้าผมเดาไม่ผิด มาซะ Sound Card เลย เอ ยู เอ็กซ์ ก็ต่อผ่านแจ็ค สามจุดห้า นะครับนี่ ยู เอส บี ก็ต่อผ่าน ยู เอส บี ครับ เดี๋ยวผมต่อ ยู เอส บี ให้ดูด้วยเลย จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวทดสอบดูว่าเขาจะอ่านไฟล์ในตัว ยู เอส บี ได้ไหม หรือว่าอ่านได้แค่ เปลี่ยนเพลงเล่นเพลง ผมเสียบถูกไหมเนี่ย น่าจะแน่นแล้วล่ะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเปิด ยู เอส บี ดู อ่านี่ อันนี้คือไฟล์ใน ยู เอส บี นะครับ อันนี้ผมก็จะใส่เพลงไว้ เฮ้ย มัน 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 มันแสดงชื่อไฟล์ด้วยนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่อยู่ใน ยู เอส บี ไดนะครับ อ่า เดี๋ยวดูรายการไฟล์เพลงหน่อย โอ้โห มีแสดงรายการไฟล์เพลงด้วยนะครับผม อันนี้คือข้อมูลที่อยู่ในตัวแฟลชไดรฟ์ผมนะครับ ที่ผมเสียบเข้าไปนี่ มันก็จะแสดงชื่อเพลงไว้ด้วยนะครับผม อันนี้โอเคอยู่นะครับ ทำมาค่อนข้างที่จะดีเลยนะ นี่ ประมาณนี้ครับผม คือเสียบแฟลชไดรฟ์ปุ๊บ ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับ คือเห็นไฟล์เพลงที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ด้วย เห็นโฟลเดอร์ เห็นอะไรได้ได้หมดเลยครับผม นี่ สามารถปรับเปลี่ยนเพลงได้ครับ เหมือนกับเราเล่นในเครื่องเลย เออ โอเคดีนะครับผม ประมาณนี้ ต่อมานะครับผม ผมจะกลับมาบลูทูธเนาะ อืม นี่ครับ พอปรับสลับโหมดปุ๊บ เขาจะทำการหยุดพัดลมแล้ว อ่า พัดลมก็จะกลับมาใหม่ครับ โอเค ต่อมาครับผม อันนี้ อ่า อันนี้น่าจะเป็นโหมด น่าจะเป็นโหมด อ่า ลูลาบี้ ลูลาบาย อะไรนี่แหละครับ ภาษาอังกฤษ อันนี้น่าจะเป็นเพลงสำหรับกล่อมนอนครับผม นี่ โอ้ อันนี้เป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแปลกมากเลยนะครับผม ไม่เคยเห็นในตัวแอปที่อยู่ อ่า ใน ในเกี่ยวกับพวก <laughs> แอปจิ๋วเลยนะครับผม เพิ่งเคยเจอนี่แหละ ปกติก็จะเป็นแอปแบบ อ่า แยกเลยต่างหากครับผม แบบมีเสียงนกเสียงกา เสียงแม่น้ำ เสียงวัด เสียงอะไรอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมมาดู มาเปิดให้ดูครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ อ่ะ เปิดเล่นเลยนะ อันนี้ผมเปิดเสียงนก เดี๋ยวผมเร่งเสียงขึ้นให้ฟัง คือเสียงแบบเป็นเสียงแบบให้เราผ่อนคลายนะครับผม เสียงนก อันต่อมาเป็นเสียงกองไฟนะครับ นี่เสียงนกไม่พอมีเสียงกองไฟปนขึ้นมาอีก เราสามารถเลือกเลือกได้เลยนะครับผม วันนี้เป็นเสียงแมลง อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมลดเสียงตัวอื่นก่อน นี่เสียงแมลง นี่เสียงกบเสียงเขียดครับ <laughs> มันแปลมาเป็นเสียงบ่นเลย อันนี้เป็นเสียง อ๋อเป็นเสียงเครื่องดนตรีครับ โอ้ยพอดีนะครับ เอาไว้เปิดแบบกล่อมนอนสบายๆครับ เปิดผ่อนคลาย ทำงานมาเหนื่อยๆมาเปิดฟังนอนนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ไม่ได้แบบต้องการฟังเพลงอะไรกระแทกหูกระแทกกระทันนะครับ เราต้องการแบบเปิดให้มันนอนสบายๆอย่างนี้นะครับ ต่อมาเป็นเสียงคลื่นน้ำ นี่ครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นเสียง เสียงชาม ชามเสียง เสียงเป็นเหมือนอยู่ในวัดครับผม อารมณ์เหมือนอยู่ในวัดครับ เสียงนี้ผมก็ เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนได้ไปนอนในวัดเลยครับ จิตใจสงบ ต่อมาเป็นเสียงลำธาร แต่ผมว่าไม่น่าใช่ลำธารหรอกครับ มันน่าจะเป็นเปิดน้ำทิ้งไว้ลืมปิดก๊อกน้ำ ต่อมาเป็นเสียง อันนี้น่าจะเสียงฝนตก อ่า โอเค ต่อมาสุดท้ายก็จะเป็นเสียงคลื่นครับ ก็ จบไปประมาณนี้ครับผม โอเค แต่แล้วแล้วถ้าเราเปิดไว้ทั้งคืนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยมันมีฟังก์ชันตั้งเวลาปิดด้วยครับ โห ตัวนี้แจ่มมากครับ เพราะผมก็ชอบเลยตรงเครื่องไอ้ ผมชอบสุดแล้วครับไอ้ตรงโหมดผ่อนคลายเนี่ยแหละ นี่ มีตั้งเวลาปิดด้วยครับ สิบห้า นาทีปิด สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ สองชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับผม ประมาณนี้ นี่ค่ะ ผมขอปิดไปก่อน โอเค ต่อมานะครับผม ตรง local นี่ก็จะเป็นไฟล์ภายในเครื่องเรานะครับ ในมือถือเรานี่แหละครับผมว่า จะมีเพลงกี่เพลงเงี้ยเราเปิดเพลงเล่นได้นะครับผม คือเราจะหาเพลง คือเขาจะ search หาเพลงภายในเครื่องนะครับผมเพื่อมาเปิด ในตัวแอป ก็คือแอปตัวนี้มันสามารถเป็นเครื่องเล่นได้เลยครับผม เป็นแอปสำหรับเล่นเพลงได้เลย ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Flash Drive ที่เอามาต่อ อ่ากับตัว นี่ เอ เอส สองหนึ่ง ครับผม ก็จะเป็นอันเดียวกับข้างบนนี่แหละครับผม มันก็ ทำไอคอนมาซ้ำกันซะงั้นครับผม <laughs> ประมาณนี้ครับ ตัวแอปจริงๆก็มีแค่นี้แหละครับผม มีแค่นี้เลย ไม่ไม่มีอะไรมาก แต่ผมว่าก็ฟังก์ชันเยอะอยู่นะ ฟังก์ชันเยอะกว่าตัว เอ็กซ์ วาย อีกครับผม ก็มีฟังก์ชันแปลกๆครับ เข้ามาอย่างเช่นโหมดกล่อมนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเค ตัวข้างบนนี้ก็จะเป็นเลือกหลายเครื่องนะครับผม คือแอปตัวนี้มันสามารถเชื่อมต่อได้หลายเครื่อง แต่ว่าเราต้องไปเปลี่ยนชื่อ ก่อนนะครับผม ให้ว่าเป็นชื่ออะไรจะได้ที่มันจะไม่หลงไม่หลงสลับกันนะครับผม ประมาณนี้ ตัวอุปกรณ์ ตัวนี้ผมก็ต่ออยู่เครื่องเดียวครับผม มันก็เลยขึ้นแค่เครื่องเดียว อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลนะครับผมเกี่ยวกับตัวแอป เดี๋ยวผมกดเกี่ยวกับให้ดู นี่ อันนี้ก็จะเป็นบ่งบอกเวอร์ชั่นปัจจุบันข้อตกลงใช้งานเป็นภาษาอะไรเนาะอ่ายังดีเป็นภาษาอังกฤษครับ ใครอยากอ่านก็เชิญเลยครับผม นี่เป็นนโยบาย privacy policy โอเค อันนี้เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ <laughs> ไม่มีอะไรแนะนำเลยครับผม ไปจกตาหาเปิดเล่นกันดูครับ วันนี้ไม่มีอะไรแนะนำเลย ทำแอปมาแบบ เหมือนเหมือนพอให้เสร็จเสร็จครับ แต่จริงๆตัวเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งนะครับผมมันไม่ต้องล็อกอินเข้ามาในตัวแอปครับ คือตัว เอ็กซ์ วาย นะครับเขาต้องสมัคร แล้วก็ส่งรหัสไปยืนยันทางอีเมล เราต้องมี user เข้าถึงมาจะมาใช้งานตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ แต่ว่าตัว Wuzhi นะครับผมมันเข้ามาแล้วมันใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะชอบมาก ไม่ชอบอย่างเดียวก็ตอนที่ติดตั้งแอปนี่แหละครับผม ถ้าไม่มีคนไกด์ให้นี่ผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วครับผมตอนแรกนึกว่ามันจะใช้ไม่ได้แล้วแหละ <laughs> โอเค ผมต้องขอบคุณ มากนะครับผมที่เข้ามาให้คำแนะนำผมประมาณนี้ ส่วนตัวแอปผมก็ ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับผมประทับใจดี เพราะว่าในโหมด อี คิว ก็ค่อนข้างมีให้ปรับละเอียดดีครับผม ก็ถ้าใครไม่ชอบเสียงเดิมๆก็สามารถปรับ อี คิว ได้ครับ จะใช้ตัว preset ที่เขาให้มาเป็นล็อกป๊อปแจ๊สอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็น user ตัวที่เราปรับขึ้นปรับลงเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนพวกโหมดเล่นเพลงอะไรอย่างเงี้ยกันก็มีให้ครบครับ เผื่อใครอยาก ต้องการเปิดโหมดสลับเล่นครับผม บางคนอาจจะเอาอย่างเช่นตัวเนี้ยเอาไปเปิดในร้านอาหาร เอาไปเปิดใน ผับในบาร์อะไรที่แบบเราต้องการเปิดวนเพลงเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เปิดเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วก็ วนเพลงเล่นเลยนะครับผมประมาณนี้แหละ โอเค คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แหละครับผมไม่มีอะไรมาก เดี๋ยว ผมจะทิ้งลิงก์ให้ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับผมก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะครับผมตอนนี้ผมก็ มั่นใจสองรุ่นนะครับที่ใช้งานได้ก็จะมีตัว เอ เอส สองหนึ่ง แล้วก็ตัว แอล ที สองหนึ่ง นะครับผมเพราะว่าเขาจะมีรูปแอปนี่ ตัวนี้มันจะเป็นรูปแอปอยู่เล็กๆ แล้วก็ตัว เอ ส สองหนึ่ง นี่ครับก็จะมีรูปตัวโน้ตแล้วก็วงกลม แต่ว่าตัว เอช ที สองหนึ่ง นี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหมนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีรูปแอปไม่ได้มีรูปอะไรเลยครับผมประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็ยาวมากครับผมขอจบรีวิวแอป อ่าแอปเขาเรียกว่าแอปอะไรดีนะ <laughs> แอปที่สร้างความลำบากให้กับคนใช้งานอย่างมากครับผมกับ Wuzhi Audio App ครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ใคร เป็นกำลังใจให้ผมก็กด Subscribe ด้วยครับผม หรือถ้ามีอะไรคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับผม เดี๋ยวผมอ่านแล้วผมจะมาตอบนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม ขอบคุณที่รับชมมากครับ สวัสดีครับ